สลามอะลัยกุมน้องๆนักเรียนชั้นป .5 ทุกคนนะครับ Welcome to English class. I'm Slimin. Today we are going to study Unit 3 Lesson 7 to 8 วันนี้นะครับก็จะเป็น lesson ที่ 7 กับ 8 นะครับ พร้อมกันเลยนะครับ Lesson ที่แล้วนะครับ lesson ที่ 6 นะครับ เดี๋ยวเราไปเฉลยก่อนนะครับ นิดนึงนะครับอันนี้ นะครับก็คือให้ เขียนชื่อนะครับว่า เหตุการณ์ต่อไปนี้เนี่ยเป็น ใครเป็นคน นะครับทำเหตุการณ์ต่อไปนี้นะครับ ข้อที่1เนี่ย she's going to buy costumes นะครับหล่อนจะซื้อชุดนะครับ คนที่จะซื้อชุดเนี่ยคือใครนะครับ นี่เขาเฉลยมาให้แล้วนะครับก็คือ mom นะครับ ต่อไปข้อที่2 he's going to eat delicious food คนที่เขาเนี่ย จะกินนะฮะวางแผนว่าจะกินอาหารที่อร่อยอร่อยนะครับ ใครเอ่ยคนนี้จะกินอาหารอร่อย นะครับคำตอบก็คือ Mark นะครับ Mark ต่อไปข้อที่3นะครับ he's going to make a video นะครับเขาจะ ถ่ายคลิปวิดีโอนะครับ คนที่ จะถ่ายคลิปวิดีโอนะครับก็คือ Dad นะครับ คนที่ข้อที่4นะครับ she's going to plan a show plan the show นะครับหล่อนวางแผนที่จะ ทำการแสดงนะครับ คนที่วางแผนนี้ก็คือ mom นะครับ ต่อไปข้อที่ 6 he's going to listen to his favorite single นะครับ เขาเนี่ยวางแผนไว้ว่าจะ ฟังนักร้องคนโปรดของเขานะครับ ก็คือ Mark นั่นเองนะครับ แล้วก็ข้อที่ 6 he isn't going to make his own costume นะครับเขา จะไม่ทำชุดของเขาเองนะครับ คือ Mark นะครับ แล้วก็ข้อสุดท้ายนะครับ she's going to teach a dance นะครับ หล่อนเนี่ย ต้องการที่จะ วางแผนที่จะสอนเต้นนะครับ สอนเต้นก็คือ mom นั่นเองนะครับและนี่คือเฉลยนะครับของข้อที่ 2 ใหญ่นะครับ ทีนี้ข้อที่3เนี่ย ก็คือให้นักเรียน ติ๊กนะครับ กิจกรรมที่นักเรียน วางแผนไว้ว่าจะทำนะครับ ถ้านักเรียนได้ไปเที่ยว ในเทศกาล Festival นะครับ อันนี้คือนักเรียนตอบ อันไหนก็ได้นะครับ ถูกไม่มีข้อไหนผิดนะครับ นักเรียนเลือกอันไหนก็อันนั้นเลยนะครับ ต่อไปนะครับครูจะข้ามแล้วก็ข้อที่ 4 ก็คือมาทำให้เป็นความเรียงอีกรอบหนึ่งนะครับนักเรียนคลิกอันไหนก็มาเขียนตรงนี้นะครับอันนี้ขึ้นอยู่กับแต่ละคนให้คำตอบอาจจะไม่เหมือนกันนะครับ ทีนี้วันนี้เนี่ยจะเป็น lesson ที่ 7 กับ 8 นะครับ หน้า 30 กับ 31 นะครับlesson ที่ 7 นะครับ ข้อ 1 plan your professions quiz นะครับให้ทำแบบทดสอบนะครับเกี่ยวกับอาชีพนะครับ Think of four professions นะครับแล้วก็ ให้เราคิดมาทั้งหมด 4 อาชีพนะครับแล้วก็เขียนลงไปนะครับ ตัวอย่างนะครับประมาณนี้ 1 นะครับ Experiments นะครับทดลองแล้วก็ lab นะครับอาชีพอะไรเอ่ย แล้วก็ ข้อที่ 2 นะครับ rocket นะครับก็คือยานอวกาศนะครับ fly in space นะครับก็คือ บินขึ้นไปนะครับบนอวกาศ แล้วก็ camera นะครับข้อ 3 camera ก็คือกล้องนะครับ photographer ก็คือ ถ่ายรูปนะครับphotograph ก็คือรูปนะครับ แล้วก็ข้อ 4 นะครับ basketball กับ shoes นะครับ basketball คือทับศัพท์ไปเลยนะครับแล้วก็ shoes ก็คือรองเท้า นะครับให้นักเรียนลองเขียนดูนะครับประมาณนี้นะครับ 4 เลือกมา 4 อาชีพแล้วก็เขียนเกี่ยวกับอาชีพนั้นๆนะครับเสร็จแล้ว มาดูส่วนข้างล่างเนี่ยส่วนข้างล่างเนี่ยเป็นการนำเสนอนะครับก็คือ ถ้าเป็นช่วง on site นะครับก็จะให้นักเรียนทำกิจกรรมนำเสนอหน้าห้องเรียนนะครับของเขาเนี่ย ก็คือตัวอย่างนะครับ I'm going to visit planets นะครับฉันเนี่ย วางแผนว่าจะไปเยี่ยมเยียน พวก planet นะครับพวกดาว ต่างๆนะครับ Can you guess what I'm going to be? เดาได้ไหมให้เดานะครับ ว่า ฉันเนี่ยอยากจะเป็นอะไรนะครับอีกคนหนึ่งก็อ๋อ an astronaut นะครับเป็นนักบินอวกาศนั่นเองนะครับเนี่ยเป็นการ บอกใบ้นะครับบอกใบ้เกี่ยวกับอาชีพนั้นๆแล้วก็ให้อีกคนหนึ่งเนี่ยตอบนะครับอันนี้ให้นักเรียนได้รู้ว่า เขาได้มีการนำเสนอนะครับในรูปแบบไหนนะครับเดี๋ยวเรามาค่อยมาทำตอน outside นะครับอันนี้คือให้นักเรียนได้รู้ก่อนนะครับต่อไปนะครับ lesson ที่ 8 นะครับเป็นการทบทวนนะครับ ทำแบบฝึกหัดรอบหนึ่งนะครับข้อหนึ่งใหญ่เนี่ย spelling นะครับเกี่ยวกับการสะกดนะครับ unscramble the letters นะครับให้เรียงตัวอักษรนะครับให้เป็นคำที่ถูกต้องนะครับข้อหนึ่งเนี่ย นะครับ เนี่ยคำนี้เนี่ยที่เขาให้มาเนี่ยเรียงเป็นคำที่ถูกต้องนะครับ a car ทำอะไรกับ car นะครับ เราก็เขียนใหม่ให้ถูกต้องนะครับ รถเนี่ยทำอะไรนะครับ ข้อ 2 buy a buy อะไรนะครับ ซื้ออะไรนะครับก็เขียนคำตอบนี้เนี่ยคำที่เขาให้มานักเรียนก็เรียบเรียงให้เป็นคำที่ถูกต้อง นะครับ ข้อ 3 sell sell อะไรนะครับ ข้อ 4 play in a เล่น ในงานอะไรนะครับ แล้วก็ข้อ 5 make a อะไรนะครับ เขียนไปนะครับเอาเขียนใหม่อีกทีหนึ่งตรงนี้นะครับ เขียนตั้งแต่ make a แล้วก็จุดๆนะครับ ข้อที่ 6 นะครับ ตรงนี้นะครับอะไรนะครับ a dance นะครับทำอะไรกับ dance นะครับ กับการเต้น ไปข้อที่ 2 ใหญ่นะครับ ข้อที่ 2 ใหญ่เนี่ย ก็ ให้นักเรียนเขียนเป็นประโยคนะครับ โดย ดูภาพที่เขาให้มานะครับ แล้วก็เขียน ตัวอย่างข้อที่ 1 นะครับ She's going to be a writer นะครับ เขาหล่อนเนี่ยวางแผนไว้ว่า จะเป็นนักเขียนนะครับ หล่อนอยากจะเป็นนักเขียนนะครับ ข้อที่ 2 ก็เป็นผู้หญิงเหมือนกันนะครับ เขาให้คำว่า she อย่างเดียวนะครับ แล้วก็เป็นรูปเหมือนกับกำลังทดลองอยู่นะครับอันนี้เราจะแต่งประโยคว่ายังไงนะครับ She's going to be อะไรนะครับ อันนี้ก็ซ้ำกันอันเขียนเหมือนกันเลยนะครับ going to be นะครับ เป็นโครงสร้างเหมือนกัน going to be นะครับ อย่าลืม verb to be ด้วยนะ verb to be ก็คือ is ตรงนี้นะครับ She's going to be อะไรนะครับ ก็ตามภาพแต่ละภาพเลยนะครับ ข้อ 3 ก็เป็นช่างนะครับ ข้อ 4 ก็ เป็นนักโปรแกรมเมอร์ใช่ไหมครับดูตามภาพแล้ว แล้วก็ข้อ 5 นะครับถือกล้องกำลังถ่ายรูปอยู่นะครับ ก็คือเป็นตากล้องนั่นเองนะครับ โอเคนะครับ นักเรียนทำเสร็จแล้วนะครับ ก็อย่าลืมนะครับถ่ายรูปส่งมานะครับ ในไลน์ส่วนตัวของครูนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับ เจอกันใหม่นะครับ Lesson 3 Skill Book นะครับ ในส่วนของหนังสือแบบฝึกหัดนะครับ ในหัวข้อ Skill Book นะครับ สำหรับ คลิปนี้นะครับ ครูก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับสำหรับวันนี้ก็ goodbye.